บัค นายจำฉันได้ไหม
แม่นายชื่อซาร่า นายเคยยัดหนังสือพิมพ์ไว้ในรองเท้า
ทางการตามล่าตัวนาย
ฉันไม่ทำงานแบบนั้นแล้ว
แต่คนที่คิดว่านายทำกำลังมาหานาย พวกนั้นไม่คิดจะจับนายแบบเป็นๆ
กัปตัน ถึงแม้หลายคนมองว่าคุณเป็นฮีโร่ แต่มีบางคนเขาอยากใช้คำว่าศาลเตี้ย คุณปฏิบัติงานโดยอำนาจไม่จำกัดและไม่มีคนควบคุม นั่นเป็นสิ่งที่โลกจะไม่ยอมทนอีกแล้ว
ฉันรู้ว่าบักกี้มีความหมายกับคุณมากแค่ไหน แต่เลิกยุ่งกับเรื่องนี้เถอะ คุณจะทำให้มันแย่ลงเปล่าๆ
จะบอกว่าคุณจะจับผมงั้นเหรอ
มันจะมีผลตามมา กัปตัน สีหน้าบอกบุญไม่รับเลยนะ
วันนี้เจอมันหนัก
ถ้าเราไม่ยอมรับข้อจำกัด เราก็ไม่ต่างอะไรกับพวกคนร้ายเลย
ผมไม่คิดอย่างนั้น
บางทีผมอยากตะบันฟันงามๆของคุณจังเลยนะ
ผมแค่อยากแน่ใจว่าเราพิจารณาทุกทางเลือกแล้ว พวกที่ยิงใส่คุณสุดท้ายคงยิงใส่ผมด้วย
คุณรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิดจะใช้กำลังตัดสินปัญหาจริงเหรอ?
เอาไงต่อดีล่ะ
เราสู้ ขอโทษด้วยโทนี่ คุณก็รู้ว่าผมจะไม่ทำแบบนี้ถ้ามีทางเลือกอื่น แต่เขาเป็นเพื่อนผม
ผมก็เคยเป็น Captain America Civil War ให้เสียงภาษาไทยโดย Just Maker Studio เร็วๆนี้